ต่อไปคนอิตาลีอาจจะต้องถูกปรับค่ะ ถ้าหากว่าใช้ภาษาอื่นเป็นภาษากลางในการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษ ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยเสี่ยงโดนปรับสูงสุดคือ 3,700,000 บาท วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง ที่ใช้คำว่าอาจจะเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังเป็นร่างอยู่ กฎหมายฉบับนี้ยังเป็นร่างอยู่ค่ะ สืบเนื่องมาจากร่างกฎหมายนี้นำเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งก็เป็นของพรรค Brothers of Italy Party เนี่ยนะคะ เป็นร่างกฎหมายที่ได้รับการสนับสนุนจากนายกรัฐมนตรีของอิตาลีด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีการคลั่งภาษาอังกฤษขึ้นในประเทศอิตาลีนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าการใช้ภาษาอื่นเนี่ยดูมันจะเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามภาษาอิตาลี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษ ซึ่งอังกฤษเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอีกต่อไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่าจับตามองทีเดียวนะคะ ซึ่งร่างกฎหมายนี้ก็ยังไม่ได้เสนอให้มีการอภิปรายในรัฐสภากำหนดให้ใครก็ตามที่ดำรงตำแหน่งบริหารราชการแผ่นดิน ก็ต้องมีความรู้ด้านการเขียนการพูดแล้วก็เชี่ยวชาญภาษาอิตาลี และยังห้ามใช้ภาษาอังกฤษในเอกสารทางการ รวมถึงชื่อและตัวย่อตำแหน่งของบริษัทต่างๆในประเทศด้วย ตามร่างกฎหมายที่ได้ระบุไว้เนี่ยนะคะ ก็หน่วยงานต่างประเทศจะต้องมีกฎข้อบังคับภายในแล้วก็สัญญาจ้างที่เป็นภาษาอิตาลีด้วย แล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องแฟชั่นที่วูบมาวูบไป แต่ความคลั่งไคล้ภาษาอังกฤษเนี่ยมีผลกระทบต่อสังคมโดยรวม นี่เป็นความเห็นนะคะ แล้วก็มาตราแรกของร่างกฎหมายนี้ยังยืนยันว่าแม้สำนักงานที่ติดต่อกับชาวต่างชาติที่ไม่พูดภาษาอิตาลี แต่ภาษาอิตาลีก็จะต้องเป็นภาษากลางที่ใช้ในการสื่อสารด้วยนะคะ ส่วนมาตราที่2เนี่ยระบุว่ากฎหมายจะทำให้ภาษาอิตาลีเป็นภาษาสำหรับการส่งเสริมและการใช้สินค้ารวมถึงบริการสาธารณะในประเทศ หากไม่ปฏิบัติตามเนี่ยอาจจะถูกปรับเป็นเงินประมาณ 3,700,000 บาท นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่ประเทศอิตาลีนะคะ โอป้าหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็ลองติดตามกันต่อไปว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้แบ่งปันกันเท่านี้ค่ะ